เอาเร็ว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 อ่าสวยมาดีมาดีไหนโชว์กันโชว์กันมาโชว์กันมาโชว์กันเนี่ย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 
วันนี้ไม่ได้เยอะหรอก
เดี๋ยวโชว์กัน
มันจะอึดแล้วอะ
คนไปเยอะเลยคนไปเยอะเลย
โอ้
โอ้ย
ได้แล้วเนี่ย
โอ้ย
แม่เลาะแล้วมันมันยากเลยเนาะมันหายาก
ใช่ โอ้เจ๊
โอ้ยตามเวลา
เจ๊เจ๊นี่สวยมาคนนี้สวยนี่
อืมกลัวจะมารับลูกไม่ทันอีกต้องตามเวลา
เออ ป่าโถ
มันจะแปดโมงเก้าโมง
ไม่คนคนไปเยอะเลยวันนี้คนไปขุดเยอะ
อ๋อคนไปเยอะบ่อยนี้
ใช่คนไปเยอะ
โอ้
เออ
ใช่
มันไปเยอะ
เออ
ได้
ใช่
ไปแต่แปดโมงแปดโมงกว่า
เดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยว
ส่งน้องแล้วค่อยไป
วันวัน
เดี๋ยว
อ๋อวันนี้มีคู่แข่งก็เลยได้น้อยหน่อย
ใช่
มันมันหายาก
เออ
เจ๊ไปนอนหรือเปล่าเนี่ยไปนอนยังห้องแม่เปล่าเนี่ย
สองกิโลได้ไหมครับนี่
อืมไม่ได้นอนเลย น้ำหมดก็มา
สองกิโลได้ไหม
กลัวไม่ทันน้อง
ในกิโลได้สองโลอะ
ไปรับน้องอีกได้สองโลประมาณนี้นะ
โอ้ยเล่น
ประมาณหนึ่ง
ตัวไหน
ได้ร้อยบาท
ร้อยบาท
อ่า
ฮะ
เพราะว่ากิโลละห้าสิบ
ให้วิตีแล้วมากัดได้หน่อยขนาด
ห้าสิบจะส่งบ้านแพงหนึ่งถุง
พ่อพ่อพ่อ
เออไหนไม่คุยมารู้เรื่องวะ
รายได้คุณแม่วันนี้
ฮะ พ่อพ่อ
ได้ประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะ
พ่อพ่อ
ขุดมันแซงมาได้ประมาณสองกิโล
เออ คุยรู้เรื่องอะ
พ่อพ่อพ่อ
เพื่อไม่เป็นการ
มันหนวกหู
ก็นะหนึ่งร้อยบาทดีกว่าอยู่ซื้อเนาะไม่เนาะ
ใช่ดีกว่าอยู่เฉยๆใช่
เออดีกว่านอนอยู่เฉยๆนะครับผม กินอร่อยนะวันนั้นกินอร่อยนะอร่อยดี
ได้ร้อยเมื่อวาน
นะ
ได้ประมาณร้อยเมื่อวาน
เออไม่ต้มผักกินนะวันนี้นะ
แม่ก็ขาดรายได้
โอ้ยตายแล้วโอ้ยพูดตรงๆเลยว่ะเฮ้ย
รายได้
โอ้ยทีละกลัวขาดได้อีก
โอ้ยไม่เป็นไร
โอ้ เฮ้ยผมมีตังค์ซื้อมาเลี้ยวกินไง
ออเดอร์หนึ่งถุงเหรอออเดอร์
เหรอ
บ้านแพงสั่ง
เหรอ
โลเดียว
โอ้อะไรมาเนี่ยนะ
นี่นะทุกท่าน
ฟรีจ่าย
เอามาขายเถอะ
เอาคันดิเอาสักคันดิมอเตอร์ไซค์อะ
มันเหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยนะที่มันดีใจ
ไหนตรงไหน
ไอตัวนี้นะ
ไอ้ดำมันเหรอ
ดีใจ
เออ
น่ะไปดงคนอีกเหรอ
นั่นนั่นเดี๋ยวแม่เขาก็ด่าหรอกเออ แม่ลูกอ่อนเดี๋ยวหันมนมนแม่ลูกอ่อน
เออ มึงก็มั่วนี่เอามั่วมึงอะ
เห็นไอโป้เห็นไหมลินกับทีมงานเลย
โอ้ เหรอ
ไอโป้ไอตัวใหญ่อะ
อันนี้กัดผมจำได้อยู่
แม่ไม่ได้มัดเมื่อเช้า
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้แดงนี่
ทางโน้นก็
เลี้ยวอะเลี้ยวอะ
เออใส่อย่างนี้แล้วสวยเลยเนาะ
สวยดิ
เออ มันก็โอเคอยู่แบบนี้นี่
มันมีการออกแบบดิไม่ทำเพื่อลาไปไม่ได้หรอก เลี้ยงมากัน
อืมหมาก็ดีใจเกินเหตุนะท่านผู้ชม
ไม่ปกติมันแหละเราน่ะเกินอะโอ้ยเป็นพระจังเลยเดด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 โอ้โอ้
โอ้โหเพลงก็มาโอ้ เพลงมีเพลง
ไปเลยไปเถอะเท้าเอ้ยเออเออไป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 
เออเพลงเพลงเพลงมาเรื่อยๆ
ก็ยังไม่ไปด้วย
มาเปิดเพลงเลยตรงนี้เนาะ
เออ
โอ้โห มาจอดเปิดเพลงโดยเฉพาะเลย
เออ
แน่นอนจริงๆมาจอดเปิดเพลงตรงนี้เลย
แน่นอนชอบมากเลยเพลง
ไปไปไปเออเออไปเออไป ไปแล้วผมเลยไปแล้ว
นี่คู่แข่งกับเสียงเพลงนะตอนนี้
โอ้
เออ
ทางนี้ก็ยิงอันนี้นะสวยงามนะท่านผู้ชม
เออ เอา
หัวสั่นแล้ว โอ้นะโอเคครับทุกท่านคุณแม่ก็มาจากขุดมันแซงนะ ได้ประมาณสองกิโลนะ
ร้อยหนึ่ง
เออฝากไว้ตรงนี้ครับผม
ผมแม่ผมแม่ว่าเขาแม่ขอต้มหน่อยบ่อะไรมา
นะ
ต้มขาดได้จี
เออ
ต้มขาดได้จี
โอ้โหพี่บ่าว
โอ้โหแม่ละเอ้ยเจ้าเนาะ
เออ อ่ะโอเคครับผมฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ